สวัสดีครับนานะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับ ช่องนาบัง ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ ก็เช่นเคยนะครับพามาเที่ยวบ่อดินนะครับบ่อดินด้านหลัง สภาพหมายสวยมากครับวันนี้ลมเงียบลมนิ่ง แสงแดดก็ดีนะครับ ถ้าแสงแดดดีๆนะครับ คือถ้า ลมไม่พัด ผิวน้ำจะเรียบนะครับ เวลาเราตีปลาเนี่ยโอกาสที่จะได้ตัวค่อนข้างจะสูง อันนี้ก็มาทักทายกัน ตอนตกปลาเสร็จแล้วนะครับนานาลองติดตามชมดูนะครับ ว่าวันนี้จะมีอะไรเป็นทีเด็ดนะครับ ครับ ว่าปลาจะกัดเป็นยังไงนะครับ ตัวใหญ่แค่ไหน ลองไปดูกันครับในคลิปไป มาลองซ้ำหมายนี้ดูอีกรอบนะครับเพราะว่าวันก่อน <coughs> มาตีแล้วก็พลาดไปนะครับกัดพลาด ปลากระสูบนะ ปลากระสูบ ใส่บิ๊กเลยนะครับไม้เดียวเลยโดน โอ้โหโชคดีมาก เมื่อวันก่อนนะครับ มาตีนะครับมาตีแล้วก็พลาดไป กัดพลาดไปนะครับวันนี้ลงไม้เดียวเลยโดนเลย ไซส์ใหญ่มาก กับเหยื่อนะครับเหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อ ที่ทำมานะครับ มินนาว ที่ทำเองนะครับ โดนเข้าไปเต็มสองขอเลยนะครับโอ้โห ไซส์ประมาณ เดี๋ยวดูนะครับชั่งน้ำหนักก่อน อุ้ย อยู่ที่ประมาณสัก2 กิโลน่าจะได้นะครับ สวยมาก โดนเขาเต็มๆเลย ไซส์สุดยอด ไซส์สุดยอดมากเลย ประมาณสัก2 กิโลกว่าๆหรือว่าอาจจะสัก2 กิโลนะ กระสูบ วันก่อนนะครับมาตีปุ๊บ กัดพลาดไป ลง กัดพลาดไป2-3 รอบนะครับ เสียดายมากวันก่อน พอมาวันนี้ก็โดนเต็มๆสำหรับวันนี้นะครับบรรยากาศดีมากนะครับ แดด เริ่มออกนะครับแดด แสงแดดพอดีเลย แล้วก็ลมเงียบนะครับ คือ ถ้าในลักษณะอย่างนี้ปลามันค่อนข้างจะออกมาหากินครับ ออกมาหากิน ปลาได้แสงแดดนะครับ มันจะออกมา ไซส์สุดยอดมากครับโอ้โห ไม่รู้ไข่หรือเปล่านะครับตัวนี้ กระสูบ ให้แป้งเลย โอเคครับ สำหรับนาๆนะครับที่ชอบในการตกปลานะครับก็ขอฝาก กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ และกดไลค์เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ ชมในคลิป ใหม่ๆนะครับที่จะส่งเป็นประจำ โอเคครับ สุดยอดมากครับ ถ่ายรูปครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.